กาัถ่ายสบายดีพี่น้องเมื่อสูขทุกคนมาพบกับสามารถแชนแนลมันนี้สามารถแชนแนลก็ออกมาหยามเช้าเนาะก็คือจะพาทุกคนมาเบื้องภาพบรรยากาศแต่วงเวียนถนนูนไปหากระรวงตั้งไม่เนาะทุกคนก็จะมีหลายๆกระรวงที่จะมาตั้งเแบบยญ่งอยู่ทางทางจะไปทางงอนนั่นเองเนาะทุกคนคือคือกระทสวงขอบเขตบริเวณกระรวงถุงมะข่ายนั่นเองเนาะก็คือเดี๋ยวนี้ฮอกยู่ขอบเขตบริเวณที่ คือแบบนี้นทุกคนวงเวียนโดนหนุนลหลวกกายวงเวียนโดนหนุนมาน้อยหนึ่งเนาะก็คือจะเป็นขอบเขตนี้เพื่อนกนจะบูให้าขายเครื่องนะทุกคนกบเพื่อนจติดป้ายเป็นครอบเขตสีแดงเนาะแล้วก็มีรถที่อย่างเขี่ยวกับจำนวนเบาๆบางหน่อยนึงจากโบได้หลายบันไดเนาะก็คือว่าจะพาทุกคนไปเลาะบึงตามเส้นทางหรือว่าขอบเขตถนนแบบนี้เนะทุกคนก็คือเขาจะเลาะไปหอดจนหอดนั้น กระทรวงตั้งใหม้อะไรน้อทุกคนก็คือบ้านดงมะขายนั่นเองเนาะเราเดี๋ยวเามาเลาะเบิ้งกันเลยเนาะว่าเป็นแนังอะไรนั่นเองก็คือเมื่อกี้พ่อมาดจะแวะเติมน้ำมันรถเนาะทุกคนเติมน,น้ำมันรถแล้วก็จะพาทุกคนเลาะเบิ้งเนาะทุกคนเนาะ ก็คือตามแต่ละจุดแต่ละจุดบามาจะอธิบายตามแต่ละจุดไปนะทุกคนอ่านขอบเขตบริเวณทางซ้ายมือก็จะเป็นกระรวงเนาะป้องกันความสง,งบเนาะตัวนี้เนาะแผนบ่กระสวงป้องกันความสง,งบเนาะอยู่้านดอนติวเนาะตัวนี้เนาะเดี๋ยวก็จะพาทุกคนเลาะไปเรื่อยๆนะทุกคนและบามาจะอธิบายเป็นจุดเป็นจุดไปว่ามีอย่างเดเนาะแต่ละเส้น ตลอดเส้นทางของมือนี้นะทุกคนเดี๋ยวนี้เขาก็ยู่บ้านดอนเที่ยวนะทุกคนจากการสังเกตมากับบางหา้าพิ่นก็ปิดเนาะบางหา้านเพิ่นก็เปิดเนาะทุกคนแล้วก็ยังมีรถเที่ยวปกติเนาะทุกคนนะเนาะในยามเช้าแบบนี้เนาะนีห่ห้านนี้ก็เปิดเนาะส่วนหา้านจากไปนั้นเ่็ก็ปิดเนาะเพิ่อนกับ,นะกบยังบวทหันได้เปิดหรือว่าอาจจะมาเศร้าเกินได้นะทุกคน อาจะมาเศร้าแล้วเพื่อนยังบวันเปิดเนาะเดี๋ยวนี้เขาออกมาแม่นอตอนเจ็ดโมงเศร้านะทุกคนเนาะเป็นเจ็ดโมงเศร้าส่วนบอลนี้แม่นบอลเมื่อน,นั้นเอามาสิบเบ็ดนะทุกคนออามาใส่เบ็ดโยบอลของการบ้านดนติวเนาะแถวนี้เนาะตลอดเส้ทสนทางก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางเลขสิบเนาะเหมือนอยู่ในเมืองไซตานีนั่นเองก็คือปูคอนกรีตเป็นเรียบร้อยหมดแล้วทุกคนแถวนี้เนาะ คือว่าสะดวกสบายในการเดินทางเนาะแล้วก็ยังมีอย่างหลากหลายเนาะสวนอันา้านยูแคมทางอย่างเพื่อนกับโบให้อน,นันเนาะทุกคนโบให้มาอน,นันละโบให้มาขายเนาะคือว่าเพื่อนจะติดเป็นเขตแดงมาแล้วแถวตลาดแคมทางอย่าง,างเนาะนี่บางา้านบันเป็นบางา้านดนกทุก้านเลยเพื่อนจะโบให้ขายอยู่ตามแคมทางแล้วในช่วงวิกฤตแบบนี้ทุกคนหรือว่า เป็นช่วงโควิดแบบนี้แต่ยังเห็นบางคนเนาะยังมาขายเลขเนาะขายเลขอะน่าจะขายได้อย่างประมาณนี้นนเนาะทุกคนเนาะเห็นยังเห็นเพื่อนมาขายเลขอยู่แต่ช่วงขายของกินเนอขายมากไหมอย่างเพื่อนกับโให้ามาขายเนาะเพื่อจะเป็นความเป็นระเบียบหรือว่าลุดพอนเนาะความอันตรายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ยังมีการติดเชื้อจะรุดพอนการติดเชื้อหรือว่าป้องกันเนาะป้องกันการติดเชื้อนั่นเอง ส่วนเมนอ,อันอื่นเมนจะมีทางลงหลายบางบ้านพเพื่อนก็จะได้ปิดทุกคนคือว่าบางบ้านทางอยู่ทางซ้ายมือน,นี่พเพื่อนก็เพื่อนปิดเนาะเป็นติดเป็นขออเขตสีแดงกับโบให้ถูกคนภา,ายนอกเข้าเนาะมันจะมีคนยางที่านถ้บว่าจาเป็นเพื่นจะโอให้ออกมาหรืออาจจะโบให้เข้าไปเนาะถ้าเป็นบางคนที่จําเป็นอหลรเพื่อนก็จะได้ให้ออกเนาะส่วนระยะเส้นทางนี้เอกกับมาฮอดอยู่ที่ตรงมาขายเนาะทุกคนเนาะก็คืออยู่ที่ ขอบเขตบริเวณตลาดดงมะขายกันแล้วส่วนมือซ้ายมือเพื่อนเพื่อจะมีการขายแบบตูบน้อยเนาะทุกคนเนาะตูบนั่งพักพรอนชิลๆเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็สมามารถมาอุดหนุนเพื่อนได้เนาะอยู่ที่ตลาดขอบเขตตลาดดงมะขายนั่นเองส่วนอยู่ทางซ้ายมือจะเป็นตลาดดงมะขายเนาะเดี๋ยวมาจะรีเทิร์นมาเลี้ยวกลับมาเนาะเลี้ยวกลับมาแลวก็สษมไทยทุกคนเบิ้์ทุกคน ว่าเพื่อนจะเปิดหรือปิดนั่นเองเนาะแต่ตอนนี้กันยังเศร้าๆเนาะส่วนเมืองซ้ายมือเพื่อนก็เริ่มเปิดตัวนี้จะเป็นตลาดดงมะาขายนะทุกคนเนาะนี่เดี๋ยวบอมาจะเลี้ยวกลับมาว่าสพาทุกคนมาเบิ่งว่าเพื่อนสีเปิดขายปกติบ่หรือว่าจะมีคนหลายน้อยซําใดเนาะแต่บ่มาร์จะบ่ให้เข้าไปเนาะเพราะว่าย่านโควิดเนี่ยนะทุกคนย่านแบบสถานการณ์แบบนี้ครับ อาจจะโบเสียงวันนั้นเนาะที่จะเข้าออไปเนาะแต่จะท่ายอรอบๆครอบเขตบริเวณตลาดให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะว่าเป็นนวไรเนาะในการอัปเดตสถานการณ์หรือว่าอัปเดตภาพบรรยากาศในมื้อนี้นั่นเนองเนาะจ้นทางนี้ก็จะเป็นขายแบบขายต้นมอ,อกต้นไม้เนาะทุกคนเนาะเบิรงนขวมมือเดี๋ยวมาจะรีเทิร์นกลับมาว่าเป็น่าไรนั่นเอง นี่เลยเนาะทุกคนก็คือ,คอตลาดกิจกรรมถุงมะขายนี่เนาะเพื่อนก็นมกีระบบป้องกันเนาะป้องกันที่หนานแน,น่นพอสมควรเนาะก็คือทุกคนต้องปฏิบัตบิตามนโยบายของทางภาครัฐเนาะก็คือใส่แมสก์หรือก็เกี่ยวล้างมือแร้วก็ระมัดระวังเนาะก็คือทุกคนต้องเฮ็ดเป็นประจหรือวาเป็นกิจวัตรเลยเนาะทุกคนตัวนี้เน,ะนานะคำต้องประมารเนาะเพราะว่าพญาต อย่างตั้งต่างเหมือนกับไลายแรงเนาะหรือว่าหายแหงนั่นเนองเนาะประมาณก็ออกเป็นไทยได้และกพรพอ,อเป็นภาษาอย่างกัขอโทษขออภัยเนอะอยาะเดี๋ยวนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะห้างหรือว่าอย่างตลาดนูมาขายเหมือนกับให้เปิดปกติเนาะมีคนมาซากไส้แล้วก็ซักสอยอย่างหลากหลายเลยทุกคนเนาะก็คือเดี๋ยวนี้เขาต่อไปเขาก็จะพาทุกคนไป ตอนน้นทุกคนจะไปเลาะเบิงความบรรยากาศกยูที่กระทรวงตังไม่เนาะอว่าครอบเขตบริเวณกระรวงตังไม่ดงมะขายนะทุกคนเดี๋ยวไปเบิงพร้อมกันเลยว่าเป็เนแนวไหนนั็นเองเนาะ้านี้เราก็จะยู่จุดที่เราอ,ออกมาจากตรงตลาดดงมะขายนะทุกคนก็คือเราจะขี่รถไปเรื่อยๆเนาะจนหอดอกระทรวงตังไม่เนาะกระรวงตังไม่ว่าความคืบหน้าของกระทรวง ตั้งใหม่เป็นไปแนวใดนะ,นะทุกคนแล้วมีกระทรวงอย่างใดเนาะที่เป็นเปิดไซลละหรือว่ายางบทาทันเปิดไซ้เนาะหรือว่ากําลังสร้างยางพทัาสําเ็จเทื่ยวนะเดี๋ยวนี้เขาขยู่บริเวณน,นี้นทุกคนเบื้องซ้ายมือก็จะเป็นร่อนเพื่อนขายขายเบีนะ้ยไหมเนาะหรือว่าขายต้นไม้พืชอย่างต่างๆเนาะแล้วก็เบืิองขวามือก็จะเป็นส่วนพึกษาศาเนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขี่รถแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ ส่วนไฟฟ้าอย่างเนาะที่ประมาณมากอะเพื่อนกันยังบุทันหนมอดเลยเนาะเพราะว่าเอามาเศร้านะทุกคนเนี่ยไฟฟ้าอย่างเพื่อนกันยังบุทันได้ปิดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะประมาณ7จ็ดโมงป่ายแล้วเนาะเมื่อกี้ออกมาก็จะประมาณ7จ็ดโมงแต่เดี๋ยวนี้เจ็ดโมงป่ายประมาณนี้เนะทุกคนเนาะ นากทุกคนเนาะก็คือเดี๋ยวนี้เขาก็อยู่ขยับเขาใกล้ใกล้ชิฮหอดขอบเขตบริเวณอ่ากระทรวงหลักใหม่นะทุกคนไปครับชมภาพบรรยากาศแบบนี้นากันเลยว่ามีกระทรวงอย่างเดนเนาะที่เพิ่นมาสร้างแลัการสร้างสําเร็จแล้วหรือว่ากําลังสร้างเนาะที่ยังพิ่นย่ายมานะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยบอลขวามือนี่ก็แยก,กไปทางขอบเขตบริเวณกระทรวงแล้วนะนะทุกคนเนาะอันนี้เนาะ ทางา้ายทางขวามือเนาะส่วนเขาจะไปซื้อเลยเพราะว่าเขาจะไปเบิงทางหน้าเนาะทางหน้าก็คือว่ามีกระทรวงอย่างเด่นนะทุกคนแต่ส่วนทางหลังนั้นเขาจะบล่อไปเนาะและเขาก็จะไปทางข้างว่าครอบเขตบริเวณนั้นมีอย่างเด่นนะทุกคนเนาะ,ะครอบเขตหรือว่าเส้นทางเป็นแนวใดนะทุกคนเดี๋ยแต่นี้เขาอยู่ครอบเขตบริเวณกระทรวงนะทุกคนเนาะครอบเขตบริเวณสำนักงานหรือว่ากระทรวงหลายๆายกระทรวงเนาะ ที่เป็นย่อยอยู่ทางบ้านดงมะขายแถวนี้เนาะขอบเขตกระทรวงหลังไม่ถงมะขายในเนาะอันนี้ทุกคนหลังสีแดงนี่บุกงว่าเป็นกระทนนะวะปปร,ว,ระวงอย่างเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งนากันว่ามีกระทรวงอย่างเดนเนาะที่เป็นมาอยู่แล้วน,นทุกคนส่วนหลังสีหลังกระเบื้องเนาะน่วอกระลากระเบื้องสีเขียวนี่น่าจะเป็นกระทรวงาการคมนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะเต่เพื่อนยังสร้างอย่างโบราณแล้วนะเนาะทุกคนเนาะเบิ่งจากภาพบรรยากาศหรือว่าจากภาพที่เราถ่า,ายนเนาะก็คือยังโบราณจาเร็จเนาะยังปองเยี่ยมอย่างเนาะปองเยี่ยมแ้งงะก็สีเนาะทุกคนเนาะ <c ül Molly> ที่เพื่อนยังสร้างโบราณแล้วเ <bles> นาะทีนี้เนาะนี่ <c ute> ทางเข้าเพื่อนก็นยังมีไมค้คำยอย่างอย่างโบราณแล้วเนาะแต่ตูต้มานี่ก็น่าจะเป็นหลังสีแดงเนาะหลังสีแดงก็จะเป็นน่าจะเป็นกระทรวงเนาะ กระทรวงกรระทวงยุติธรรมเนาะทุกคนเนาะเป็นกระทรวงยุติธรรมเนาะตัวนี้เนาะนี่โอแมนเลยเนาะกระทรวงยุติธรรมเนาะตัวนี้เพื่อการสร้างสําเร็จเรียบร้อยเนาะทุกคนก็นมีคนมาเฮ็ดเวียกอย่างปกติแล้วทุกคนเนาะส่วนกระทรวงยุติธรรมและเรากะสีาพาทุกคนไปเลาะเบิ้งขอบเขตบริเวณหลักขอบเขตทางแคมทางเนาะแล้วก็ทางซอยเข้าไปในกระทรวงว่ายังเป็นอะไรเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะก็ยังพรทันได้ปูคอนกรีตนี่ยังเนาะก็ยังเป็นทางแดงอยู่นี่ก็จะเป็นทางยางนอยนึงนะทุกคนเนาะเดี๋ยวม่าก็จีลุยพาทุกคนไปเบิ้งนํากันว่าสีหอดจุดใดนั่นเองเนนะะาะพม่าก็จะพาไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะลุยน้ําวันนี้เลยทุกคนเดี๋ยวขี่ลุยน้ําน้ํากันลึกขนาดเนาะอ๋อ <laughs> สีไปได้บ่เนาะทุกคนเนาะนี่ ขอบเขตบริเวณหมอกมาดใส่รถจักรมาเนาะทุกคนเดี๋ยวหมอกมาดเลาะเบิ้งไปตามเข็มทางขอบเขตบริเวณทางกระทรวงหลังไม้เขาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะทุกคนเนาะฝนก็อาจจะตกยิ้มยิ้มยิ้มยน้อยๆเนาะในมือนี้เนาะอันนี้จะเป็นทางหลังเนาะก็จะประมาณนี้เทุกคนโนนอาจต่อไปเนาะต่อไปหรือว่าอนาคตต่อไปเพื่อนอาจจะปลูกคอนกรีตเนาะตัวนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนกันยังบม่ทันได้ปูเถอะก็ยังเป็นทางแดงคือเก้าทุกคนเนาะก็ยามฝนก็อาจจะไปยากนิดนึงเลยว่ายามแล้งอย่างเงี้ไปยากยุ่อาจจะมีขี้ฝุ่นเนาะอาจจะมีขี้ฝุ่นแดงนะเนาะแต่ช่วงนี้กระดูฝนเนาะเดี๋ยวประมาณก็จะพาไปเรื่อยๆเนาะจนกลัวทางตันหมดเลยเนาะแล้วก็สีเลี่ยวกลับเมืองเนาะสำหรับพี่นี้ะมาณก็ค่ได้มีอย่างหลายนะทุกคนพาทุกคนมาเบิ้งตลาดตรงมะขายแล้วกั ลักษก,ก็จะเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดเส้นทางเลขชิ้อยู่ในเมืองไซทานีนั่นเองเนาะว่ามีอย่างแดเนาะสภาพบรรยากาศในเมือนี้เนาะยามเศร้าเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มาแนวนี้เนาะมาลุยแบบนี้แล้วก็จะพาทุกคนกลับน,นนะเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ะบวัดจะได้มีอย่างไรเนาะมีแต่พาทุกคนมาเบิ้งขอบเขตบริเวณหลังกระทรวงรือว่าทางหลังหลังกระทรวงเลยขอบเขตที่ อยู่ในบริเวณกระซวงกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าไปว่ามาการะซับไปซับมาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นแคมทางเบื้องเบื้อนะงขนาดเนาะเบื้องครอบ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 หลบัลลงกระซวงหลังไม้เนาะทุกคนเนาะเพื่อนก็นอย่างท่นได้ปูคอนกรีตในยังเนาะประมาณก็จะไปแบบนี้เนาะเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะถึงควจะมีทางตันอย่างทางพูนเนาะโอ้ก็ถือว่ากวงพอสมควรเนาะกระซวงหลังไม้เนาะ หลายๆกระทรวงเพิ่นกับสิย้ายมาทางนี้เนาะทุกคนเนาะจากตัวเมืองกับย้ายมาอยู่ทางนี้ก็จะเป็นบริเวณแถวนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นทางหลังแล้วนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บอมาดกิดจะได้อำลา,าทุกคนไปก่อนลวเนาะฝากทุกคนเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้บะมาเฮ็ดคลิปต,ต,ต่อไปนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บอมาจะได้อำลาทุกคนไปก่อนแลวเนาะบายบายพบกันคลิปหน้าครทุกคน